วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ มีนัดตกปลาที่คลองธรรมชาติหลังบ้านพี่สาวค่ะ พี่บอกว่าปลาชุมมากๆ แต่ก่อนไปตกปลาขอเติมพลังด้วยอาหารอร่อยๆก่อนค่ะ พี่จัดเมนูเด็ดๆให้อีกแล้วค่ะ อิ่มแล้วก็เตรียมตัวไปตกปลากันเลยกำลังจะหย่อนเบ็ดพอดีก็เจอลุงคนนึงค่ะกำลังตกปลาอยู่พอดีเลยค่ะ ก็ถามแกว่าตกปลาอะไรแกบอกว่าปลาช่อนค่ะ ตกโดยใช้เหยื่อปลาหมอแบบเป็นๆนะคะ แกบอกว่าได้สองตัวใหญ่ๆแล้วค่ะ ลุงแกได้ปลาแล้วแกก็ไปแล้วนะคะ ถึงทีเราแล้วค่ะ ตากล้องถ่ายตอนตวัดไม่ทันค่ะ นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ ปลาหมอตัวอ้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ได้อีกแล้วค่ะหย่อนปุ๊บกินปั๊บจริงๆค่ะ ปลาชุมแบบสุดๆค่ะ ปลาหมอทั้งนั้นเลยค่ะที่แอนตกได้นะคะ พี่ดุลถ่ายถ่ายอยู่คันเบ็ดของตัวเองก็โดนปลาลากไปค่ะ โอ้โห ปลาชุมจริงๆค่ะเพื่อนๆ ได้แบบต่อเนื่องเลยค่ะ แถมเป็นปลาหมอตัวอ้วนๆโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ คลองที่บ้านพี่เขาก็เพิ่งปล่อยน้ำชลประทานเข้ามานะคะ ปลาเลยเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตกกันจนถึงสายๆพี่ก็ทำเสบียงมาให้กินอีกแล้วนะคะ เป็นมาม่าต้มยำกุ้งค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ พี่ดุลก็บอกว่ากินเสร็จก็ไปอาบน้ำแล้วค่อยมาตกปลาต่อนะคะ เพราะตื่นแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำที่เลยค่ะเพื่อนๆ อิ่มท้องเสร็จแล้วอาบน้ำเรียบร้อยมาตกปลากันต่อค่ะเพื่อนๆ ได้อีกแล้ว โอ้โห มันมากๆค่ะ ปลาชุมแบบสุดๆ ตกกันแบบสะใจไปเลยค่ะ ว่าแล้วก็ไปดูผลงานของวันนี้กันหน่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปลาหมอสิบกว่าตัวเลยนะคะเพื่อนๆ แอนก็จะเอาปลาหมอไปปล่อยที่บ่อของพี่นะคะ จะได้ไว้แพร่พันธุ์ในบ่อนะคะ พี่ดุลบอกว่าจะปั่นจักรยานไปทำไมมันใกล้นิดเดียวเองค่ะ แหมก็ขอสร้างภาพนิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะ ปลาหมอตัวโตๆเลยค่ะ โตไวๆขยายพันธุ์ไวๆให้เต็มบ่อกันไปเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะวิถีคนต่างจังหวัดมันมีความสุขแบบนี้นี่เอง